สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปกราบไหว้พระเจดีย์และพระนอนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสกลนคร ที่วัดป่าคูณคำวิปัสสนาบ้านกลางอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร ก่อนอื่นอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ พระธาตุคูณคำทำให้เจดีย์ที่วัดป่าคูณคำวิปัสสนาแห่งนี้ถือว่าเป็นพระเจดีย์ ที่สำคัญยิ่งของพี่น้องชาวอำเภอกุดบาก โดยเฉพาะ พระเจดีย์แห่งนี้ มีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าซึ่งได้นำมาจาก มังคลประเทศ บรรจุภายใน เริ่มก่อสร้าง เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ขณะนั้นพระ เจดีย์สูง สิบสอง เมตร กว้างด้านละ สาม เมตรเท่านั้น ต่อมามีการบูรณะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นการสร้างครอบพระธาตุองค์เดิม ซึ่งเสร็จสำเร็จเรียบร้อยปรากฏว่า พระเจดีย์ณปัจจุบันมีความสูง หกสิบ เมตร ฐานรอบด้านด้านละ สิบแปด เมตร ใช้เวลาก่อสร้างอยู่ หก ปี ใช้งบประมาณ สี่สิบ ล้านบาท เมื่อบูรณะเสร็จ ได้นำพระบรมสารีริกธาตุจาก สมเด็จพระสังฆราชประเทศมังคลประเทศ มาประดิษฐ์ไว้ภายใน สำหรับพระพุทธศรีรัตนมหามงคลสยาม ณ วัด ป่าคูณคำวิปัสสนาแห่งนี้ เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือพระนอนกลางแจ้ง ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดของจังหวัดสกลนคร มีความสูง ตั้งแต่ฐานถึงพระเกศา สามสิบสอง เมตร และมีความยาว ยี่สิบเก้า เมตร สร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระธาตุคุณคำธรรมเจดีย์ และพระพุทธศรีรัตนมหามงคลสยาม สิ่งสำคัญทั้งสองแห่งนี้ ถือว่าเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนชาวพุทธ อำเภอกุดบากและชาวจังหวัดสกลและที่อื่นๆ และที่สำคัญ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ จะขาดไม่ได้ถ้าปราศจากหลวงปู่ขาว หลวงปู่ขาว พุทธลักขิโต เจ้าอาวาสวัด แห่งนี้ เป็นพระที่ประชาชนเลื่อมใสและศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง จึงอยากจะเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ที่สามารถไปมาหาสู่ ได้เดินทางมากราบไหว้ และ ขณะนี้ทางวัดกำลังสร้างวิหารเพิ่มเติมอยู่ สำหรับเส้นทางที่จะเดินทางไปที่วัดแห่งนี้ก็ไม่ยากครับ ไปที่ตัวอำเภอกุดบาก แล้วก็ ไปตามเส้นทางอำเภอกุดบากไปอำเภอนิคมน้ำอูน ไม่กี่กิโลครับ ก็จะถึงบ้านกลางและวัดป่า คำคูณวิปัสสนาครับ